เฮ็ดให้มันโตขึ้นอีกระดับหนึ่งเดี๋ยวสิให้ แอนอรดีได้เว้าทักทายอย่างเป็นทางการกับลูกทีมของใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบนด์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอยังเป็นทางการค่ะ เอ่อ มันมีหลายความรู้สึก ค่ะแต่ว่าขั้นเว้ามือนี้มันมันอาจสิ มันอาจสิบ่จบค่ะคือตั้งแต่ได้มีโอกาส อ่าเข้ามาอยู่ในใจเกินร้อย ตั้งแต่คบกันใหม่ๆก็ยังบ่ทันได้รู้รายละเอียดอีหยังหลายอะค่ะเพราะว่าก็ต่างคนก็ต่างมีวงของเจ้าของ แต่ว่าพอได้ อ่ะโอเค ปักฐานอยู่นี่แล้วก็เริ่มที่จะ เป็น อีกหนึ่งแรงอีกหนึ่งกำลังใจให้ หัวหน้าเพิ่นนะคะเพิ่นกะเว้าให้ฟังตั้งแต่ปีแรกแล้วก็ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น จนมาฮอดมื้อนี้ คือ แอนอยากบอกว่า วงใจเกินร้อยนี่คือหัวใจของเรา แม้ว่าโตเราสิไปนำแอนก็ซังแต่ว่าเราก็ยังเป็นห่วงแล้วก็ ยังคิดนำทุกๆคนคือเก่า คืออยากสิบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดอยู่เนี่ยกับเพื่อทุกคน แล้วก็ ยอมรับว่า ว่า หัวหน้าเราเก่ง และก็ขอบคุณอยากขอบคุณทุกๆคนนะคะ สมาชิกทุกๆคน ของหมอลำใจเกินร้อยที่ ที่ทำหน้าที่ของเจ้าของได้ออกมาดีแล้วก็ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้งานมันออกมาดีและเฮ็ดให้ทุกคนได้ยอมรับเฮาแล้วก็ได้มาจ้างเฮาต่อ มันก็คือเป็นเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งคือกันที่ที่ที่มอบให้เรา นะคะขอบคุณทุกคนที่ ที่ที่มาอยู่นำกันมื้อนี้ ความหักความผูกพันอยู่นำกันมาโดนมันกับผูกพันเนาะ ค่ะจังไหนก็ขอฝากแอนไว้นำแน่ถ้ามีจังไหนก็เบิ่งแย่งกัน ต่อไปก็สิได้มาอยู่นำกันแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณ ทีมงานน้อยๆของแอนนำ อรดีแบนด์ค่ะ แล้วก็ทีมงานแดนเซอร์ ทีมงานคนขับรถทีมงานคนเบื้องหลัง ทุกๆคนที่ รวมทุกข์รวมสุขมากคือกันหลังจากเล่นงานแอนแล้วแอนก็บ่ได้เว้านำลูกน้องเลยเด้ก็ฟ้าวมาทางพี่คือกัน ทางนี้เขาก็เข้าใจก็ support แอนคือกัน ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
ครับ สุดท้ายแล้วนะครับทุกอย่างมันก็คือ คืองานคืออาชีพของพวกเขาและก็ ผู้ใด นะฮะมีเหตุผลหรือมี ภารกิจเหตุผลใดๆก็ตามแต่ที่สิบ่ได้อยู่น้ำกันมื้อนี้ให้ขึ้นฮอดคิดถึงกันคือเก่าผมก็ขอบพระคุณทุกคนที่มาซอยน้ำกันมาซอยสั่งซอยแปลงหมอลำใจเกินร้อยจนมาฮอดมื้อนี้ เบอร์ต่อ